พามาชมทะเลหมอก วันนี้ฝนไม่ตก อากาศดี ไม่มีแดด วันนี้ทำงานสบายครับ หลังจากที่หยุดมาสองวันฝนตก นี่ก็พามาชมทะเลหมอก นี่ครับที่ทำงาน วันนี้ไม่มีแดดก็วันนี้ทำงานดี ไม่ร้อนครับ ทะเลหมอก สวยมากๆครับ นี่ครับป่าทุเรียน เป็นป่าทุเรียนกระดุมนะครับ เมื่อวานตัดทุเรียนไปสิบกว่าลูก เพราะว่าเขาไม่ได้เอาแล้วครับ เขาโละทิ้ง เขาจะเอาต้นไว้ให้เราตัดเอาไปกิน ก็ได้ไปสิบกว่าลูกครับ ยังเหลืออีกประมาณสามสี่สิบลูก เดี๋ยวน้องลาจะตัดอีกครับ เขาอนุญาตแล้วเราก็ตัดได้ครับ เจ้าของสวนใจดีมากๆ ทะเลหมอกสวยมากครับ อันนี้ฝนไม่ตก ทำงานสบายหน่อย แดดไม่ร้อน เห็นยอดเขาลิบๆไหมครับ ธรรมชาติสวยงาม เมฆ เมฆจะถึงยอดเขาแล้วครับ วันนี้เมฆลอยต่ำครับ ฝนไม่ตก ก็เอาธรรมชาติมาให้ชมครับ สวยงาม ไปแล้วครับ ทำงานต่อ